ต้องดูนะครับถ้าแม่อยากได้ลำโพงและช่วงนี้นะจะสิ้นปีด้วยบางที่บางบ้านนะครับก็จะมีการจัดงานนะอยากจะเลี้ยงอยากจะมีเครื่องเสียงดังๆนะครับก็ไปซื้อนะประเภทมากเครื่องเสียงมาแต่ว่าต้องดูให้ดีนะครับว่ามีมอกหรือเปล่านะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับก็เกิดเหตุอีกแล้วนะครับกับอาวุธปืนและครั้งนี้นะครับมีทั้งอาวุธสงครามและก็อาวุธปืนสั้นด้วยนะครับกับเหตุการณ์นี้ครับกับเสี่ยนะครับต้องบอกว่าสวนทุเรียนนะครับคนร้ายสองคนเนี่ยใช้อาวุธปืนสงครามและก็จ่อยิงนะครับจนกระทั่งเสียชีวิตบริเวณหน้าประตูรั้วนะครับพร้อมกับขโมยนะครับสร้อยคอทองคำและก็สร้อยข้อมือนะครับทองคำรวมๆน้ำหนักนะครับประมาณสักยี่สิบบาทหลบหนีไปนะครับตำรวจได้ตั้งนะครับประเด็นสังหารไว้สามประเด็นด้วยกันครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเหตุการณ์อุกอาจนะครับเกิดที่บริเวณหน้ารั้วนะครับประตูรั้วนะครับของบ้านพักนะครับในตำบลบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรช่วงเวลาสักสองนาฬิกานะครับของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.เมืองชุมพรก็ทำการเข้าทำการตรวจสอบก็พบศพนะครับนายทวัฒน์นะครับซึ่งอายุ ห้าสิบสี่ ปีถูกอาวุธปืนเนี่ยยิงนะครับไม่ทราบขนาดเข้าที่บริเวณศีรษะจำนวนสองนัดแล้วก็ที่ชายโครงใต้ราวนมด้านขวาอีกหนึ่งนัดแล้วก็ที่บริเวณเอวนะครับด้านขวาของผู้เสียชีวิตเนี่ยยังเหน็บอาวุธปืนสั้นขนาดจุดสองสองใกล้กันกับจุดเกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนปืนและก็หัวกระสุนปืนจำนวนสี่ปลอกนะครับนะแล้วก็ยังมีปลอกนะครับอีกสองปลอกเนี่ยนะเป็นชนิดที่ใช้กับอาวุธสงครามแล้วก็อีกสองปลอกนะครับเป็นชนิดอาวุธปืนเนี่ยขนาดจุดสี่ห้านะครับแล้วก็ยังพบหัวกระสุนนะครับซึ่งเป็นอาวุธสงครามอีกหนึ่งหัวบริเวณฐานของศาลพระภูมินั่นเองนอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ยังพบรถยนต์นะครับ เอส ยู วี ยี่ห้อฟอร์ดสีขาวทะเบียนป้ายแดงนะครับที่จอดอยู่บริเวณหน้าประตูนะครับก็ทราบว่ารถคันดังกล่าวนะครับก็เพิ่งซื้อมาได้เพียงวันเดียวจากการสอบสวนนะครับก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายเนี่ยนะครับได้ไปงานเลี้ยงของอำเภอนะครับในอำเภอสวีนะครับซึ่งห่างจากบ้านพักไปประมาณสักสามสิบกิโลเมตรแล้วก็ขับรถกลับมาช่วงเวลาหนึ่งนาฬิการะหว่างที่ลงมาจากรถแล้วก็เดินไปที่ประตูรั้วนะครับแล้วก็คาดว่าคนร้ายทั้งสองคนเนี่ยดักซุ่มอยู่ในมุมมืดนะครับจากนั้นนะครับก็ได้จ่อยิงนะครับผู้เสียชีวิตด้วยอาวุธปืนสงครามจนกระทั่งล้มลงคนร้ายอีกคนหนึ่งนะครับก็ใช้อาวุธปืนขนาดจุดสี่ห้าเนี่ยยิงเข้าที่บริเวณศีรษะก่อนที่จะขโมยนะครับสร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบห้าบาทแล้วก็สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักห้าบาทรวมแล้วก็ประมาณสักยี่สิบบาทหลบหนีไป ขณะทางด้านนะครับของลูกสะใภ้ผู้ตายเนี่ยได้เปิดเผยอย่างนี้ครับว่าเมื่อเวลาประมาณสักเที่ยงคืนเศษนะครับก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนะครับก็นึกว่าพ่อสามีทะเลาะกับแม่ยายก็เลยไม่ได้เอะใจนะครับแต่สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงแม่ของสามีเนี่ยร้องตะโกนออกมาบอกว่าพ่อถูกยิงนะครับจึงได้วิ่งมาที่ประตูรั้วก็พบว่าพ่อตาของตนเองเนี่ยกำลังหายใจรวยรินและก็มีลมหายใจต้องบอกว่าแม่หายไปนะครับในเวลาต่อมานั่นเองนะครับก็จึงได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ทำการตรวจสอบนะครับล่าสุดครับทางด้านพันตำรวจเอกธงชัยนุ้ยเจริญนะครับซึ่งเป็นรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับได้มีการสนธิกำลังตำรวจชุดสืบสวนของจังหวัดชุมพรและก็ชุดสืบสวนของสภ.เมืองชุมพรนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนของภาคแปดนะครับได้ทำการลงพื้นที่แล้วก็สืบหาข้อมูลในการสังหารครั้งนี้เนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์และในห้วงเวลาดังกล่าวนะครับเป็นห้วงเวลาในการระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนจะปีใหม่อีกด้วยนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจเนี่ยได้ตั้งประเด็นในการสังหารไว้สามประเด็นก็คือประเด็นนะครับเรื่องปัญหาส่วนตัวภายในครอบครัวและก็ปัญหากับเพื่อนบ้านและยังมีปัญหาเรื่องชู้สาวนะครับซึ่งตำรวจไม่ได้ทิ้งประเด็นไหนเลยก็ตั้งไว้สามปมเหมือนกันนะครับเนื่องจากนะครับก่อนหน้านี้ผู้ตายเนี่ยได้มีการชอบพอกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นดังกล่าวเนี่ยนะครับก็มีสามีแล้วแล้วก็เป็นคนมีสีด้วยและก็มาชอบพอกับผู้ตายเนื่องจากผู้ตายเนี่ยเป็นคนรวยนะครับแล้วก็มีสวนทุเรียนนับร้อยไร่นะครับก็เลยทำให้สาวคนที่มาติดพันเนี่ยอาจจะนะครับนี่ต้องบอกว่าเป็นการ คาดเดาของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอาจจะนะมีส่วนร่วมนะครับจากนี้ไปนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเร่งติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะครับกับเหตุการณ์นี้ก็ต้องบอกครับว่าแม่ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
คุณพ่อจะเป็นคนที่ เอ่อแบบเป็นคนใจดีค่ะแต่อาจจะปากร้ายหน่อยแต่ก็ไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครแต่คือใจดีก็คือเหมือนแบบใจดีหายหายเลยอย่างนี้เหมือนแบบดีกับใครก็จะซื้อข้าวกับข้าวซื้ออะไรไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนิสัยของพ่อจะเป็นแบบนี้แต่คืออารมณ์โมโหร้ายก็เฉพาะที่ ในสวน เรื่องการทำงานในสวนก็ที่เหลืออย่างอื่นก็คือ ไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้วนอกจากนิสัยมีแค่นี้ค่ะ
อืม ครับแล้วแล้วเมื่อคืนนี้เห็นเหตุการณ์ไหม
เอ่อเมื่อคืน เห็นเหตุการณ์เป็นคนที่สี่ค่ะ
อืมเป็นคนที่สี่นะ ก็แล้วอยากจะบอก ถึงคนทำร้ายท่านคุณพ่อว่ายังไงบ้าง
อยากจะฝากบอกว่าที่ทำเนี่ยคือมันอุกอาจเกินค่ะเพราะมันคือหน้าบ้านเราเลย มันมันคือเหมือนแบบมันโหดร้ายเกินมันมันคือกะเอาชีวิตเราเลยอะค่ะคืออยากอยากจะรู้ว่า ทำไมถึงแค้นกันขนาดนี้ แล้วก็ อยากให้คนร้ายอะคือแบบจับให้ได้เร็วๆมามามอบตัวค่ะ คือมันมันจะได้ทางครอบครัวเราก็จะได้สบายใจ